มิ้นมาอยู่กันที่โครงการคอนโดมิเนียม เดอะนิช โมโน บางนาค่ะ และสำหรับห้องนี้ค่ะ ขนาด สามสิบสามจุดสองหนึ่ง ตารางเมตรค่ะเฟอร์นิเจอร์ครบครันมากๆ มีทั้งโซฟาค่ะ ทีวี ตู้เย็น เครื่องซักผ้านะคะ เตาแก๊สไฟฟ้า และไมโครเวฟให้อีกด้วยค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่นะคะสระว่ายน้ำแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นฟิตเนส การรักษาความปลอดภัย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการเรื่องบ้านๆ by เจ Asset Management อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้ค่ะ มิ้นมาอยู่กันที่โครงการคอนโดมิเนียม เดอะนิช โมโน บางนาค่ะ ตั้งอยู่บนถนนเทพารักษ์นะคะ เขตบางนากรุงเทพมหานครของเรานี่เองค่ะ และที่นี่นะคะบอกเลยว่าเขาใกล้กับแหล่งสำคัญสำคัญหลายแห่งมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้างเมกาบางนาค่ะ เซ็นทรัลบางนานะคะ หรือว่าจะเป็นโรงพยาบาลไทยนครินทร์ค่ะ แล้วก็ใกล้กับโรงเรียนบางกอกพัฒนาอีกด้วยค่ะ และในส่วนของสิ่งอำนวยความสะดวกของที่นี่นะคะ บอกเลยว่าเขาจัดเต็มมาให้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นฟิตเนสค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ เขาก็ยังมีระบบการรักษาความปลอดภัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรปภ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็มีระบบคีย์การ์ดนะคะ เข้าออกอาคารอีกด้วยค่ะ และสำหรับห้องนี้ค่ะ จะอยู่ที่บริเวณชั้น หก ค่ะ โดยขนาด สามสิบสามจุดสองหนึ่ง ตารางเมตรค่ะ ห้องนี้จะเป็น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำนะคะ มีแบ่งสัดส่วนชัดเจนค่ะ ระหว่างห้องนั่งเล่นและห้องนอนนะคะ มีกระจกบานสไลด์กันให้นะคะ แล้วก็มีเป็นในส่วนของเฟอร์นิเจอร์ built-in นะคะ อย่างด้านซ้ายมือของมินีก็จะเป็นเตียงนอนค่ะ ขวามือค่ะ ถัดไปจะเป็นตู้เสื้อผ้าค่ะ เฟอร์นิเจอร์อย่างที่มินบอกไปนะคะ ว่าครบครันมากๆ เพราะว่าเขามีทั้งโซฟาค่ะ ทีวี ตู้เย็น เครื่องซักผ้านะคะ และในส่วนของครัวนะคะ ก็ยังมีเป็นเตาแก๊สไฟฟ้า และไมโครเวฟให้อีกด้วยค่ะ
การเดินทางไปยังคอนโดมิเนียมเดอะนิชโมโนบางนา โดยเริ่มต้นจากเนชั่น ขับตรงไปประมาณ หนึ่งจุดแปด กิโลเมตร เมื่อเจอร้านอาหารครัวบางนา ให้เตรียมชิดซ้าย ขับตรงไป ห้าสิบ เมตร เลี้ยวเข้าซอยเดอะนิชโมโนบางนา และขับตรงไปประมาณ สองร้อย เมตร โครงการจะอยู่ซ้ายมือ
ค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆนะคะ ที่มิ้นพาคุณผู้ชมมาชมกันในวันนี้ค่ะ และก็อย่าลืมนะคะ ฝากติดตามช่องทางอื่นๆของเราด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok และก็ Facebook ค่ะ และนอกจากนั้นค่ะ ทาง เจ Asset Management ของเราค่ะ เรามีแอปพลิเคชันบ้านๆแล้วนะคะ ให้คุณผู้ชมได้เข้าไปชมทรัพย์ของบริษัท เจ Asset Management ของเราค่ะ มีกว่า สองพัน รายการเลยทีเดียวค่ะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ